สวัสดีมากครับกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนเช่นเคยกันด้วยละกันนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาอัปเดตข่าวสารค่าพลังนะครับในส่วนของ Iconic Moment นะครับจาก Manchester United ซึ่งมาเป็นครั้งแรกนะครับในรูปแบบของ Iconic รูปแบบของเดวิดแบ็คแฮมนะครับตอนวัยอายุ สิบเก้า ปีนั่นเองนะครับรายละเอียดแจ้งชัดเจนนะครับว่าเขาจะมาในวันที่ สิบเอ็ด ก็คือวันพฤหัสบดีนี้นั่นเองนะครับแล้วก็วันที่ สิบแปด นะครับจะแพ็คมาด้วยอาร์เซนอลนั่นเองนะครับผม สาม คนเบิร์กแคมป์นะครับลุงเบิร์กและก็ และก็และก็และก็ปีแรดนะครับผมสำหรับอาร์เซนอลนั่นเองนะครับในส่วนของ Fan Choice นะครับไม่ว่าจะเป็นเอเชียและก็อังกฤษก็จะมาในวันที่ สิบเอ็ด ทั้งสองเลยนะครับใครที่รอสุพนัทและก็สหรัฐอยู่เย็นเนี่ยเตรียมจัดเตรียมเปิดเติม coin กันไว้ได้เลยนะครับผมมาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคน โอเคมาดูกันที่การรีวิวนะครับในส่วนของค่าพลังนะครับ Iconic Moment จาก Manchester United นะครับทั้ง สาม คนนะครับมาเริ่มกันที่คนแรกนะผมก็จะเป็นในส่วนของปาร์คจีซองนั่นเองนะครับปาร์คจีซองมาด้วยวัยที่ สามสิบ นะครับตัวนี้เนี่ยมาด้วยค่าพลังเนี่ยเก้าสิบเอ็ด นะครับตันที่ เก้าสิบห้า นะครับเมื่อ boost เต็มของเขานะครับผมสำหรับ แอล เอ็ม เอฟ ตัวนี้เด่นๆเลยก็จะเป็นในส่วนของ Dribbling นะครับผม Defensive Awareness ก็ถือว่าใช้ได้ใช้ดีนะครับผมในส่วนของ ปาร์คจีซองนั่นเองนะครับตัวนี้เนี่ยจะ เด่นในส่วนของการเลี้ยงบอลแทบทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น ball control นะครับ เก้าสิบสอง Dribbling เก้าสิบเอ็ด นะครับผม Tight Possession ที่ เก้าสิบ ครับการ balance ของบอลเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด นะครับ speed อยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด และก็ speed ต้นอยู่ที่ เก้าสิบสาม นั่นเองนะครับเหนือยากนะครับอยู่นี้ตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบเก้า นะครับแล้วก็บอลสั้นบอลยาวถือว่าค่อนข้างดีนะครับ เก้าสิบเอ็ด แล้วก็ แปดสิบเจ็ด นั่นเองนะครับจบสกอร์ก็ถือว่าได้นะครับ แปดสิบ แล้วก็ค่าพลังในการบุกเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบแปด นั่นเองนะครับในส่วนของตำแหน่งที่เล่นได้ก็ดูตามนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น แอล ดับเบิลยู เอฟ เอส เอส นะครับ อาร์ ดับเบิลยู เอฟ แล้วก็รองลงมาเป็น แอล เอ็ม เอฟ นั่นเองนะครับผมก็แยกไปเล่นหลายได้ตำแหน่งนะครับสำหรับปาร์คจีซองนั่นเองนะครับจาก Manchester UNITED ครับมาแน่นอนวันพฤหัสบดีนี้ครับทุกคน มาต่อกันที่นักเตะคนที่สองครับของ Manchester United ที่เข้ามาใหม่เลยนะครับผมก็คือเดโก้ฟอรันนะครับผมตัวนี้เนี่ยเป็นทั้งตำนานแอตเลติโกมาดริดนะครับผมแล้วก็ MANCHESTER UNITED ครับฟอรันตัวนี้เนี่ยมาด้วยค่าพลังเนี่ยเก้าสิบสามนะครับแล้วก็ตันที่เก้าสิบเก้าครับมาในวัยที่ ยี่สิบสาม เท่านั้นเองนะครับผมสำหรับนักเตะเขาคนนี้นะครับผมก็จะเด่นในส่วนของเกมรุกเกมบุกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Offensive Awareness นะครับจบสกอร์ Finishing อยู่ที่ เก้าสิบหก ทั้งสองค่านะครับผมแล้วก็ Kicking Power ยิงแรงที่ เก้าสิบเก้า กันเลยทีเดียวนะครับสำหรับฟอรันครับผมโอ้โหสุดยอดจริงๆครับนักเตะคนนี้บอล เรียกได้ว่าบอลเท้าซ้ายเท้าขวาเนี่ยเรียกว่าถนัดแทบทั้งสองนะครับอยู่ที่ สี่ และก็ สาม นะครับการเลี้ยงบอลก็ค่อนข้างทำได้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็น ball control นะครับอยู่ที่ เก้าสิบสี่ แล้วก็ dribbling เลี้ยงบอลเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบสอง นะครับ Tight possession เนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบสี่ balance เนี่ยอยู่ที่ แปดสิบแปด ครับของร่างกายของเขานะครับในส่วนของ physicality เนี่ยผมก็จะเป็นในส่วนของ speed ครับจัดมากอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด และก็ เก้าสิบสอง นะครับค่าความแข็งแกร่งเนี่ยไม่เด่นนะครับในส่วนของตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ แปดสิบสี่ เท่านั้นเองนะครับ stamina เนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบสอง ครับฟอร์มอยู่ที่ เจ็ด นะครับทนต่อการบาดเจ็บอยู่ที่ สอง นะครับผมตัวนี้ก็เรียกได้ว่าครบเครื่องนะครับผมเพราะว่าเขาเป็นกองหน้านะครับผมก็ สุดๆแล้วนะครับผมได้ขนาดนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมกับทีมทอแล้วนะครับผมในส่วนของบอลสั้นบอลยาวก็ค่อนข้างดีนะครับอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด แล้วก็ เก้าสิบสี่ นั่นเองนะครับลูกปั่นโค้งปั่นไซส์เนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบห้า แล้วก็ เก้าสิบสาม นั่นเองนะครับแล้วก็ยังมี skill ในส่วนของ defending ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น heading ลูกกลางอากาศนะครับอยู่ที่ แปดสิบสอง จัมอยู่ที่ แปดสิบเจ็ดอ่ะแปดสิบเอ็ด นะครับผมแล้วก็การเข้าปะทะที่รุนแรงเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า นะครับสำหรับฟอรันเนาะนะครับตัวนี้จะเด่นในเรื่องของกองหน้านะครับแล้วก็ยังลงมาเล่นเป็นกองกลางตัวรุกได้อีกด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น อ่า เอส เอส ก็ยังเล่นได้นะครับหน้าต่ำที่ เก้าสิบหก แล้วก็ เก้าสิบหก นั่นเอง เอ เอ็ม เอฟ ของเขานั่นเองสำหรับเดโกฟอรันครับแล้วเรามาจบกันที่ตัวสุดท้ายของแพ็คนี้เนี่ยผมก็จะเป็นในส่วนของ เดวิดแบ็คแฮมครับตัวนี้มาด้วยค่าพลังเนี่ยเก้าสิบสามครับตันที่หนึ่งร้อยกันทีเดียวนะครับผมมาด้วยวัยที่ สิบเก้า ปีเท่านั้นนะครับสำหรับเดวิดแบ็คแฮมตัวนี้ก็ถือว่าน่าจะเด็กสุดๆแล้วนะครับผม ค่าพลังที่โดดเด่นของเดวิดแบ็คแฮมเวอร์ชันนี้นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ attacking นะผมค่าพลังในการบุกนะครับไม่ว่าจะเป็น offensive awareness นะครับอยู่ที่ เก้าสิบแปด finishing อยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด ครับ kicking power เก้าสิบแปด ครับ dribbling ในของการเลี้ยงบอลครองบอลเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ เก้าสิบเก้า เก้าสิบเจ็ด แล้วก็ tight possession อยู่ที่ เก้าสิบเก้า ครับ balance ร่างกายอยู่ที่ แปดสิบ อ่าแปดสิบเก้า นะครับผมในส่วนของ physicality ก็จะเป็นในส่วนของ speed นะครับ เก้าสิบเอ็ด speed ต้นอยู่ที่ แปดสิบแปด นะครับ physical contact ค่าความแข็งแกร่งเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด นะครับ stamina เก้าสิบแปด นะครับ ฟอร์มอยู่ที่ แปด กันเลยทีเดียวนะครับหรือเรียกได้ว่าเนี่ยโคตรฟิตเลยนะครับสำหรับเดวิดแบ็คแฮมตัวนี้นะครับทนต่อการบาดเจ็บเนี่ยอยู่ที่ สาม นะครับแล้วก็บอลสั้นบอลยาวเนี่ยเก้าสิบเก้า ทั้ง สอง เลยนะครับลูกตั้งเตะลูกปั่นโค้ง เก้าสิบเก้า ทั้งหมดครับอันนี้โคตรสุดครับสำหรับเดวิดแบ็คแฮมเวอร์ชันนี้นะครับผม ก็ยังมีในส่วนของ defending นะครับค่าพลังการตั้งรับของเขานะครับไม่ว่าจะเป็น heading นะครับเจ็ดสิบเก้า นะครับจัมอยู่ที่ แปดสิบ ครับ defensive awareness อยู่ที่ เจ็ดสิบห้า นะครับ ball winning แปดสิบ ครับแล้วก็ aggression อยู่ที่ แปดสิบสี่ นั่นเองนะครับตำแหน่งที่เดวิดเบ็คแฮมเล่นได้เนี่ยผมก็จะเป็นในส่วนของ ดี เอ็ม เอฟ นะครับหนึ่งร้อยหนึ่ง กันเลยทีเดียวนะครับในส่วนของ ซี เอ็ม เอฟ เนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบเก้า ครับแล้วก็ อาร์ เอ็ม เอฟ อยู่ที่ หนึ่งร้อย นะครับแล้วก็ยังสามารถเล่นเป็นปีกได้อีกด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น อาร์ ดับเบิลยู เอฟ นั่นเองที่ เก้าสิบสี่ ครับสำหรับเดวิดแบ็คแฮมนะครับและนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลครับของ Iconic Moment ของ Manchester United นะครับที่จะมาในวันพฤหัสบดีนี้นะครับก็น่าจะรวมมาประมาณ หนึ่งร้อย กว่าคนนี่แหละนะครับผมถ้าจำไม่ผิดเนาะนะครับใครที่เป็นแฟนผีก็รอเปิดรอจัดกันได้เลยนะครับสำหรับ Iconic Moment เวอร์ชันใหม่นะครับมาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับวันพฤหัสบดีนี้เจอกันครับทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวยังไงตอนเย็นมารีวิวให้ในส่วนของ Fan Choice นะครับลีกอังกฤษนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาทุกคนไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับยังไงมาเจอกันใหม่ในช่วงตอนเย็นตอนนี้ไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบายเจอกันใหม่ครับ หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม